จุดศึกษาทางธรณีวิทยาบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จุดศึกษาธรณีวิทยาบริเวณเขาชนไก่ ด้านหลังศาลเจ้าพ่อเขาชนไก่ครับ โดยหินในพื้นที่ดังกล่าวนะครับ จะมีลักษณะเป็นหินแปรสภาพเนื่องจากอิทธิพลของเขตรอยเฉือนเจดีย์3องค์ หินที่อยู่ด้านหลังผมนะครับ จะเป็นหิน gneissic granite ที่มีสภาพ หรือว่ามีลักษณะการเรียงตัวแบบ foliated texture เรามาดูกันครับว่าหินในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะทางธรณีวิทยาแล้วก็ลักษณะของเนื้อหินเป็นยังไงบ้างครับ อายุของเนื้อหินตัวนี้นะครับกรมทรัพยากรธรณีได้ให้อายุหินว่าอยู่ในช่วงมหายุคพรีแคมเบรียนครับ ลักษณะของเนื้อหินส่วนใหญ่นะครับ จะแสดงลักษณะการเรียงตัวหรือ foliated texture ที่แทรกสลับระหว่างชั้นสีขาวแล้วก็ชั้นสีดำ โดยเนื้อหินของชั้นสีดำครับ จะมีแร่ประกอบหินจำพวกไบโอไทต์แล้วก็มัสโคไวท์เป็นหลัก ส่วนชั้นหินที่แสดงลักษณะแบบแร่สีขาว หรือ light band ตัวนี้จะมีแร่ประกอบหินจำพวกแพลกทิโอเคตแล้วก็แร่เคเฟลสปาครับ โดยข้อมูลทางธรณีวิทยาที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งที่เราควรที่จะศึกษาแล้วก็เก็บข้อมูลไปนะครับ คือข้อมูลการวางตัวแบบเชิงเส้นหรือ lineation โดยลักษณะ lineation ในหิน gneissic granite เนี่ยเราจะสังเกตได้จากการยืดออกของผลึกจำพวกไมก้าหรือว่าการยืดออกของผลึกแร่แผ่นนะครับ เราจะเรียกลักษณะ texture นี้ว่า elongate mica โดยแร่ที่เราเห็นว่ามีการเรียงตัวแบบนี้ครับ เราจะสามารถวัด lineation ได้ โดยเทคนิคครับก็คือนำบันตันเนี่ยไปวางให้ขนานกับแนว lineation แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวัดค่าที่ได้ ค่าที่ได้จะเป็นค่าเทนของ lineation หลังจากนั้นเรามาวัดค่า plunge angle โดยค่า plunge angle ที่ได้ก็จะเป็นค่ามุม dip ของข้อมูลเชิงเส้นครับ โดยค่าเทรนแล้วก็ค่า plunge angle ของหินในพื้นที่นะครับ ก็จะอยู่ในแนวตะวันตกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ โดยจะมีค่ามุม dip ต่ำกว่า 10 องศาไปทางใต้ครับ หินที่เราสกัดได้จาก outcrop นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นหินที่มีการเรียงตัว เราเรียกลักษณะแบบนี้ว่า foliated texture หิน gneissic granite หรือว่าหินแกรนิตที่แสดงการเรียงตัวในพื้นที่บริเวณด้านหลังศาลเขาชนไก่นะครับ แบบ เนื้อละเอียดหรือว่า fine grain ก็จะมี การเรียงตัวของ light band แล้วก็ dark band อย่างชัดเจนอย่างที่เราเห็นกันที่outcrop เมื่อกี้นะครับ โดยชั้นของ light band เนี่ยจะแสดงลักษณะหรือว่ามีแร่ประกอบหินจำพวกเฟลสปาพวก plagioclase หรือว่า orthoclase ส่วนชั้นที่เป็นสีดำจะมีแร่ประกอบหินหลักเป็นพวก mica group ครับ ส่วนตัวที่เป็น coarse grain กว่า หรือตัวผลึกที่ใหญ่กว่านะครับ เราก็จะเห็นลักษณะ เนื้อหินมีการ เล่นหรือว่ามีการแสดงตัวแบบ augen structure นะครับ ก็คือจะมีลักษณะเป็นลูกตา โดยคลาสหรือว่าแร่ที่อยู่ภายในตัว augen ดังกล่าวนะครับ ก็จะเป็นแร่ที่ทนทานต่อ แรงที่เข้ามากระทำมากกว่า โดยแร่ประกอบหินส่วนใหญ่ก็จะเป็นแร่กรุ๊ปพวกเฟลสปาหรือแร่ควอตซ์นะครับ โดยบางบริเวณเราจะเห็นลักษณะของแร่ไมก้าที่มีลักษณะเป็นผลึกแร่แผ่นสีขาว แทรกอยู่ตามบริเวณ ขอบหรือว่า บริเวณริ้ว ของตัวหิน gneissic granite ดังกล่าวครับ